สวัสดีครับชาวเพื่อนหมีทุกคน วันนี้เพื่อนหมีจะมาเล่านิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนหมีต้องฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนหมีกันด้วยนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้จะอยู่ในนิยายเล่มที่ห้าตอนกำเนิดจอมมารถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ขณะเดียวกันยังมีอีกคู่หนึ่งที่กำลังประจันหน้ากันโดยไม่แยแสความอลหม่านรอบตัวฮาคุโรกับเคียวยะนั่นเองอ้าวปูรอดมาได้เลยเนี่ยอุตส่าห์รอดมาได้ทั้งทีแทนที่จะหนีหางจุกตูดเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้แท้ๆฝีมือระดับปูนะเรื่องนี้เอาตัวรอดไปคนเดียวไม่น่าจะยากนะโฮโฮโฮเห็นอย่างนี้ข้าก็เป็นพวกเกลียดความพ่ายแพ้นะนะอีกอย่างข้าไม่สบอารมณ์ที่ไอ้หนุ่มอย่างใครบางคนทำตัวเป็นคางคกขึ้นวอทั้งที่ยังไม่ทันได้เห็นข้าเอาจริงเลยอ้อเหรอคนที่พูดถึงขั้นนั้นใช่ผมหรือเปล่านะได้ยินแบบนั้นหรือเช่นนั้นก็ต้องขอโทษด้วยข้าไม่นึกว่านอกจากนิสัยแล้วสติปัญญาของเจ้าจะแย่ด้วยเฮ้โฮโดนฟันแค่รอบเดียวคงไม่หนำใจสินะหรือว่าแก่แล้วเลยสมองฟั่นเฟือนจำอะไรไม่ได้หลังจากที่ยูยะตอบกลับฮาคุโรเช่นนั้นเสียงบาดหูดังแก้งก็สะท้อนก้องทั่วบริเวณมันคือเสียงดาบซึ่งฮาคุโรซ่อนเอาไว้ปะทะกับดาบของเคียวยะที่เคลื่อนไหวในพริบตาเคียวยะหมายจะฟันฮาคุโรในระหว่างที่ปากของเขายังพูดเจื้อยแจ้วส่วนฮาคุโรเดาเกมออกก่อนอยู่แล้วจึงชักดาบออกมารับการโจมตีประหนึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดาเจ้านี่ใจร้อนจริงเชียวแต่ข้ายังไม่มีสิทธิ์ว่าคนอื่นเท่าไหร่เพราะตอนนี้ความโกรธของข้าเองก็ทะลุจุดเดือดเหมือนกันฮาคุโรบอกกับเคียวยะเช่นนั้นวินาทีนั้นเองเคียวยะก็เกิดอาการเสียวสันหลังวาบจนต้องถอยหลังหนึ่งก้าวความฉุนเฉียวก่อตัวขึ้นในใจของเคียวยะเขาไม่อยากจะยอมรับว่าตนเองถูกแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวของฮาคุโรบีบคั้นอยากจะค้ำให้ฟันร่วงก่อนหน้านี้ไม่มีปัญญาจะรับมือดาบของผมด้วยซ้ำอย่ามาทำอวดเก่งหน่อยเลยไอ้แกะเคียวยะกล่าวเขาเบิกดวงตาลีเล็กเหมือนเส้นด้ายออกกว้างเผยให้เห็นในตาที่ขุ่นมัวด้วยความปรารถนาอยากจะฆ่าฟันคนดาบไม่สิต้องพูดว่าพลังมากกว่าท่านลิมุรุบอกว่าพลังของเจ้าอยู่ในกลุ่มคุณสมบัติมิติเพราะฉะนั้นข้าจึงรับไม่อยู่แต่เมื่อรู้ไต การหาทางรับมือก็ใช่เรื่องยาก เจ้าเข้าใจเรื่องนี้หรือเปล่า น่าสนุกนี่ปู ถ้าอย่างนั้นมาดวลดาบกับผมซึ่งซึ่งหน้า ดูสักหน่อยไหมล่ะ เคียวยะพูดพร้อมกับยกดาบขึ้นมา กระชับอยู่ในระดับสายตา ดวงตาของเขาส่องประกายชั่วร้าย รอยยิ้มน่ารังเกียจปรากฏให้เห็นบนมุมปากของเขา ก็ได้ ข้าจะแสดงแก่นแท้ของดาบให้เจ้าเห็นเอง ฮาคุโรตอบเช่นนั้น พลางเปลี่ยนดาบมาจับในท่าหันปลายดาบลงพื้น เมื่อเห็นดังนั้น เคียวยะถึงกับฉีกยิ้มกว้าง พร้อมแล้วใช่ไหมปู ผมลุยแหละนะ เคียวยะกล่าว มือที่จับดาบอยู่ในระดับสายตายกขึ้น แล้วตวัดลง โดยที่เคียวยะไม่ได้ขยับจากจุดที่ตนเองยืนอยู่ เนื่องจากระยะดาบค่อนข้างห่าง จึงแทบเป็นไปไม่ได้ ที่ดาบนั้นจะเฉียดถูกฮาคุโรทว่าเป้าหมายที่เคียวยะเล็งไว้เป็นอย่างอื่นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ใบดาบถูกสะบัดออกจากด้ามดาบ แล้วเปลี่ยนรูปกลายเป็นเศษแหลมคมที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น นับไม่ถ้วน แต่ละชิ้นพุ่งเข้าหาฮาคุโร เปรียบเสมือนท่าไม้ตาย ซึ่งพร้อมสร้างบาดแผลฉกรรจ์ถึงแก่ชีวิต แท้จริงแล้วดาบที่เคียวยะถืออยู่ในมือ เป็น dummy sword ดาบจำลองที่เกิดขึ้นจาก unique skill จอมผ่าสะบั้น แผนการรบโดยแยกแยะใช้ระหว่างดาบจริง กับดาบจำลองเพื่อหลอกล่อศัตรู จนตนเองได้เปรียบกว่า คือวิธีต่อสู้ของเคียวยะ ฮ่าฮ่าฮ่ามีคนโง่ถูกหลอกอีกคนหนึ่งแล้ว เด็กหนุ่มกุมท้องหัวเราะตัวโยน ก่อนที่เสียงเย็นชาชวนขนลุกของใครคนหนึ่ง จะดังขึ้นมาว่า อืม กลลวงน่าเบื่อพวกนี้ คือวิธีการของเจ้าสินะ ดูเหมือนว่าข้าจะประเมินเจ้าไว้สูงเกินเสียแล้วแฮะ ฮาคุโรพึมพำเช่นนั้น ด้วยท่าทีบอกชัดเจนว่า หมดความสนใจใคร่รู้ในตัวของอีกฝ่าย ไม่จริง เคียวยะตะโกน พลางลนลานเหลียวมองรอบด้าน และพบว่าฮาคุโรยังคงยืนอยู่ที่เดิม โดยไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน ไอ้แก เมื่อกี้แกทำอะไร อืม งั้นหรือ สรุปว่าเจ้ามองไม่เห็นจริงๆสินะ อย่างนี้ต้องเรียกว่าฝีมือต่ำกว่าพวกชั้นสองอีกละมั้ง ว่าอย่างไรนะ ข้าบอกว่าเจ้ามันฝีมือต่ำกว่าพวกชั้นสอง เพลงดาบของเจ้าน่ะ พอมองออกแล้วจะรู้ชัดเลยว่ามันไม่ได้วิเศษวิโสอะไร อย่ามาดูถูกกันให้มากนักนะ ไอ้แกนรก เคียวยะเบิกตาโพลง โทสะทำให้เจ้าตัวสูญเสียความเยือกเย็นโดยสิ้นเชิง เพราะอย่างนั้นเคียวยะจึงไม่ทันสังเกต เขาไม่นึกเอะใจสงสัยแม้ฮาคุโรจะสะท้อนใบดาบจอมผ่าสะบั้นซึ่งควรจะตัดผ่าได้ทุกอย่างกลับมาให้เห็น และไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าตาที่สามบนหน้าผากของฮาคุโร กำลังเปิดออกออร่ากดดันรุนแรงนั้นมาจากปริมาณแก่นเวทซึ่งหากเทียบในกลุ่มอสูรก็คงต้องบอกว่าเกินแรงเออยู่นิดหน่อยเอาละเมื่อกี้ข้าสัญญาไว้แล้วว่าจะแสดงแก่นแท้ของดาบข้าให้เจ้าชมจงทางตาดูให้ดีและลิ้มรสมันเสียหุบปากเป็นแค่ปลาซิวปลาสร้อยอย่าเสอะมาทำอวดเก่งหน่อยเลยเคียวยะสร้างใบดาบขึ้นไม้ก่อนจะฟาดฟันใส่ฮาคุโรในสภาพที่ยังขาดสิ้นซึ่งความมีสติผิดกับฮาคุโรที่อยู่ในอาการนิ่งสงบเขากำลังเปลี่ยนความเดือดดาลคุกรุ่นรุนแรงในกายตนให้เป็นพลังอย่างเงียบเชียบเคียวยะพุ่งเข้าใส่แล้วฟาดฟันแต่ถึงกระนั้นฮาคุโรก็ไม่ร้อนลนใดๆเขาเปิดตาที่สาม Extra Skill เบิกเนตรด้วยความเยือกเย็นมองเคียวยะและขยับเล็กน้อยหลบดาบที่ไม่น่าจะมีใครมองเห็นทำเป็นพูดจาอวดอ้างเสียใหญ่โตแต่สุดท้ายไม่เห็นขยับมือขยับเท้าอะไรเลยนี่บอกเลยว่าพยายามไปก็เปล่าประโยชน์อย่างไรเสียแกก็ต้องตายเพราะโดนดาบที่มองไม่เห็นนี้ฟันขาดเป็นสองท่อนเคียวยะตะโกนลั่นพร้อมหัวเราะเหมือนคนเสียสติถูกจังหวะดีมากตอนนี้เนตรสวรรค์ของเจ้าน่าจะจับการเคลื่อนไหวของข้าได้สักทีแล้วล่ะมั้งฮาคุโรกล่าวฮะพูดอะไรเคียวยะตีความคำพูดของฮาคุโรไม่ออกจึงถามเช่นนั้นแต่เด็กหนุ่มก็รู้สึกว่าคำพูดแฝงลางร้ายจนตนเองต้องชักเท้าถอยกลับก้าวหนึ่งทว่ามันช้าไปเสียแล้วประกายแสงสว่างวาบเนตรสวรรค์ของเคียวยะจับภาพวิชาดาบที่ฮาคุโรแสดงสะบั้นสายวาลีลางเลือนได้อย่างแจ่มชัดและนั่นเป็นครั้งแรกที่เคียวยะสังเกตเห็นความผิดปกติร่างกายไม่ขยับไม่สิไม่ใช่ไม่ขยับพูดว่าขยับได้เชื่องช้าเสียเหลือเกินจะถูกต้องมากกว่าคมดาบพุ่งเข้าหาประหนึ่งน้ำไหลเนตรสวรรค์จับภาพนั้นได้ชัดเจนดังนั้นเขาควรหลบผลไม่ใช่หรือทว่าคมดาบนั้นกลับใกล้เข้ามาช้าๆและสัมผัสลำคอของเขียวยะสะบั้นศีรษะขาดหลุดจากลำตัวคลุกคลุกคลุกฮาคุโรพลิกดาบแทงทะลุหัวใจของเคียวยะในอีกจังหวะและขวาศีรษะของเด็กหนุ่มไว้ได้ทันก่อนมันจะล่วงถึงผืนทุกอย่างสิ้นสุดลงภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งวินาทีมันจบแล้วเจ้าจงใช้เวลาที่ถูกยืดออกเป็นพันเท่าของเวลาปกติให้คุ้มค่าด้วยการสำนึกผิดต่อไปเรื่อยๆข้อแล้วกันนั่นเป็นคำพูดสุดท้ายที่เข้าสู่โสตประสาทของเคียวยะคำพูดผ่านจิตสื่อสารของฮาคุโรฮาคุโรฆ่าเคียวยะได้ทุกเมื่อ ตอนอยู่ในเมืองก็เช่นเดียวกัน ถ้าเขาคิดจะฆ่าเด็กหนุ่มคนนี้ มันก็คงไม่พลาดท่า แต่เพราะมีคำสั่งของริมุรุค้ำคอ ฮาคุโรจึงเปลี่ยนเป็นพยายามขับไล่เคียวยะออกจากเมืองโดยไม่เอาชีวิต จนกลายเป็นที่มาของความพ่ายแพ้ ตอนนี้เขาได้กอบกู้ชื่อเสียงของตนเองกลับคืนมาแล้ว ด้วยการแสดงวิชาดาบให้อีกฝ่ายได้ประจักษ์ในวาระสุดท้าย โดยเล็งจังหวะที่เนตรสวรรค์ของเคียวยะทำงานเต็มประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อให้อีกฝ่ายรู้ซึ้งถึงความแตกต่างของระดับแบบชัดเจน ส่วนทางด้านเคียวยะ ระยะทางสู่จุดจบของชีวิตเมื่อออกซิเจนไม่ถูกลำเลียงเข้าสู่สมอง เหลือไม่กี่วินาทีและยิ่งเมื่อตกอยู่ในสภาวะจิตสับสนด้วยแล้ว ระยะเวลานั้นก็ยิ่งสั้นลงเข้าไปอีก ทว่าเร่งความเร็วการคิดคำนวณ กลายเป็นต้นเหตุบังคับให้ระดับความเร็วในการรับรู้ของเคียวยะ ถูกยืดออกจากปกติเป็นพันเท่าโดยปริยาย และเคียวยะไม่รู้เลยว่า ทั้งหมดทั้งมวลที่ตนกำลังเผชิญอยู่นั้นมาจากการถูกฮาคุโรชักจูง สิ่งที่เคียวยะทำได้ มีเพียงการอยู่กับความเจ็บปวดและความทรมาน อันเนิ่นนาน เทียบเท่าชั่วกาลปาวสาน จนกว่าวินาทีแห่งความตายจะมาเยือน นั่นคือจุดจบของชาวต่างโลก ผู้หมายจะดำเนินชีวิตแบบคนฉลาดแกมโกง เคียวยะ ทาจิบานะตัดภาพกลับมาที่โชโงะ ตอนนี้เขากำลังหัวเสียอย่างที่สุด และเพราะพลังของตนใช้ไม่ได้ผลสักนิด กับเกลโดซึ่งยืนตระหง่าอยู่ตรงหน้า นี่เป็นครั้งแรกที่เขาพบเจอกับเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าว นับตั้งแต่มาที่โลกนี้ ที่ผ่านมาทุกคนต่างศิโรราบ ต่างวินวอนขอความเมตตาจากโชโงะ อะไรของมันฟะ บัดซบเอ้ย โชโงะทุ่มพลังทั้งหมดลงใน unique skill จอมทำลายล้าง ก่อนจะพุ่งเข้าเตะหน้าแข้งใส่เกลโด แต่กลับถูก Scale Shield โล่เกล็ดอันหนาของเกลโด ยับยั้งพลังทำลายเอาไว้ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าโล่นี้คือยุทธภัณฑ์ระดับ unique ซึ่งแปรรูปขึ้นโดยผสมเกล็ดพลาคลอยของคาลิปดิสผลงานของกาม ขี้โกงนี่หวะ ถ้าเป็นลูกผู้ชายจริง ก็ต้องสู้กันด้วยมือเปล่าเซ่เกลโดเอียงคอให้กับคำเรียกร้องที่ไร้เหตุผลของโชโงะแล้วบอกว่า
เจ้าพูดอะไรนะข้าไม่เห็นจะเข้าใจ นี่คือสงครามนะ การนำขุมพลังทั้งหมดที่มีอยู่ออกมาใช้ต่างหากล่ะ ถึงจะเรียกได้ว่าเป็นการแสดงความเคารพต่ออีกฝ่าย มันไม่ใช่เรื่องการขี้โกงหรืออะไรอย่างที่เจ้าพูดเลยสักนิด
ประสาทนะสิ ทางนี้ไม่มีอาวุธติดตัวเลยสักชิ้นแต่แกกลับสวมเกราะพกโล่มาเต็มยศอย่างนี้ไม่อายบ้างหรือไงโชโงะแย้งขึ้นสีหน้าของเกลโดแสดงถึงความงุนงงบอกชัดว่ายิ่งไม่เข้าใจขึ้นไปอีกนอกจากไม่รู้จักคำว่าอดทนแล้วโชโงะยังมีความคิดอ่านเข้าข้างตนเองทำนองว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่ก็ยังพูดเรียกร้องเอาแต่ใจเหมือนเด็กและเจ้าลักษณะนิสัยนี่แหละที่เป็นตัวการทำให้โชโงะหงุดหงิดตามประสาคนเจ้าอารมณ์ทว่านั้นไม่ใช่ประเด็นที่เกลโดจำเป็นจะต้องรับรู้และเขาได้แต่นิ่งอึ้งงุนงงกับวิธีการพูดหลุดกรอบสามัญสำนึกชนิดไก่โขของโชโงะก็ว่าไปนั่นโทษทีโทษทีฉันแค่ลองพูดดูเผื่อว่านายจะยอมทิ้งไอ้โลเกะกะนั่นนะเอาละอุ่นเครื่องเรียบร้อยแล้วมาเอาจริงกันสักทีดีกว่าโชโงะกล่าวเนื่องจากคิดอ่านสิ่งต่างๆตามแบบนักรบเกลโดจึงตามโชโงะซึ่งทำทุกอย่างโดยใช้ความสะดวกของตนเองเป็นที่ตั้งไม่ทันสักเท่าไหร่ทว่าที่นี่คือสมรภูมิดังนั้นจะหันหลังให้การต่อสู้เพียงเพราะไม่ชอบหน้าอีกฝ่ายก็คงไม่ได้
เอาจริงอย่างนั้นหรือดีข้าจะได้ทุ่มกำลังทั้งหมด
เกลโดตอบแทนที่จะสนใจฟังเกลโดทว่าโชโงะกลับส่งเสียงร้องออกมาเขาเพ่งสมาธิณจุดตันเถียนเพื่อปล่อยพลังปราณจุดตันเถียนคือจุดศูนย์กลางของพลังงานในร่างกายนะครับก่อนที่โชโงะจะถีบผืนประหนึ่งพยัคฆ์วิ่งเร็วจีพุ่งเข้าใส่เกลโดแล้วกระโดดเตะเต็มแรงโชโงะส่งเสียงร้องเหมือนเสียงคำรามแห่งโทสะพร้อมกับระเบิดลูกเตะใส่เป้าหมายจนโล่ที่เกลโดถือเกิดรอยร้าวแรงสะท้อนยามลูกเตะกระแทกกับโล่ดันล่างของโชโงะกลับสู่พื้นซึ่งเจ้าตัวใช้ประโยชน์จากแรงสะท้อนนั้นในการปล่อยลูกเตะกลับหลังอีกหนึ่งดอกแบบเต็มลักการโจมตีนั้นทำให้โล่ของเกลโดแหลกยับไม่เหลือชิ้นดีทั้งหมดเกิดจากผลลัพธ์พิเศษของ unique skill จอมทำลายหรือทำลายอาวุธปกติแล้วพลังทำลายของ unique skill ยากจะปรากฏในการโจมตีเพียงแค่ครั้งหรือสองครั้งเพราะเหตุนี้โชโงะจึงแซงทำเป็นสู้แบบไร้แบบแผนเหมือนคนโง่แล้วเล็งโจมตีที่จุดเดียวซ้ำหลายต่อหลายครั้งเห็นท่าทางสมองน้อยอย่างนี้แต่แท้จริงแล้วโชโงะมีพรสวรรค์ด้านการรบเอาการเลยทีเดียวและคงต้องบอกว่า skill นี้เหมาะกับโชโงะซึ่งถนัดสู้ด้วยมือเปล่าที่สุดแล้วสมน้ำหน้าดูสิว่าพอไม่มีโล่แล้วต่อไปแกจะป้องกันการโจมตีของฉันอีท่าไหนโชโงะกูร้องด้วยความภาคภูมิใจในชัยชนะทว่าเกลโดกลับไม่แสดงท่าทีลนลานให้เห็นแม้แต่น้อย
อย่างนี้นี่เองที่แสดงท่าทีฉุนเฉียวเหมือนคนไร้แผนการเพราะเล็งสิ่งนี้ไว้แต่แรกแล้วสินะ
เกลโดเอ่ยชื่นชมขณะเดียวกันก็ล้วงโล่อันใหม่เอี่ยมออกจากกระเพาะแบบไม่สนใจสายตาคนมองฮะ
อะไรนะเล่นสกปรกนี่ฟ้าเล่นสกปรกตรงไหนข้าบอกแล้วไม่ใช่หรือว่านี่คือสงครามแล้วการใช้ทุกวิถีทางที่มีอยู่คือการแสดงความเคารพต่ออีกฝ่ายในทางตรงกันข้ามไม่ว่าเจ้าจะใช้วิธีโกงแบบไหนข้าก็พร้อมให้อภัย
เกลโดยืนจังก้าเผชิญหน้ากับโชโงะความตั้งใจตั้งแต่นาทีแรกที่ลงสนามของตนยังคงไม่สั่นคลอนความตั้งใจที่จะลงทันโชโงะผู้เป็นศัตรูของก๊อปโซ
ขี้โกงจะดูถูกกันมากเกินไปแล้วไอ้หมูตอนข้าไม่ใช่หมูสักหน่อยเฮ้ยแต่ช่างเถอะฮบปาก
โชโงะผ่อนลมหายใจสั้นๆแล้วบอกเช่นนั้นหนึ่งครั้งตรงหน้าเกลโดซึ่งกระชับโล่เตรียมพร้อมเด็กหนุ่มปรับอารมณ์ความรู้สึกเสียใหม่พร้อมทั้งประเมินเกลโดอย่างละเอียดในฐานะศัตรูผู้แข็งแกร่งเกลโดไม่เปิดช่องโหว่แม้แต่นิดยามถือโล่ไว้ในมือแต่โชโงะตั้งปณิธานแล้วว่าไม่ว่าอย่างไรก็จะโค่นเกลโดลงให้ได้เด็กหนุ่มตั้งท่าพื้นฐานซึ่งเป็นเอกลักษณ์เด่นแบบหนึ่งของคาราเต้ที่เรียกว่าท่ายืนสั้นจินพลางสูดลมหายใจเข้าลึกแล้วผ่อนออกหมดในคราวเดียวดัง ฮ่า พร้อมกับเกร็งกล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกายเพื่อเพิ่มพลังสมาธิทั้งหมดนั้นคือการฝึกไล่ลมหายใจแบบอิบุกิซึ่งถือเป็นพื้นฐานเชิงลึกของคาราเต้เมื่อทำครบสามครั้งร่างกายจะสูดเอาอากาศภายนอกและแก่นเวทเข้าไปพร้อมกันแล้วเปลี่ยนทั้งสองอย่างให้กลายเป็นเลือดเนื้อในกายกายาเหล็กไหลของจอมทำลายล้างช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้ร่างเนื้อที่ได้รับการขัดเกลามาอย่างดีของโชโงะกระทั่งแข็งเสียยิ่งกว่าเหล็กกล้าพูดอีกอย่างหนึ่งคือเปลี่ยนร่างกายให้กลายเป็นอาวุธสำหรับต่อสู้นั่นเอง
รอนานไหมฉันลงทุนเอาจริงถึงขนาดนี้หวังว่านายคงช่วยให้ฉันได้สนุกน้ำใจหน่อยนะไม่ต้องรอให้เจ้าบอกหรอกข้าก็พร้อมสนองอยู่แล้วเข้ามาเลย
เกลโดตอบกลับเช่นนั้นโชโงะผ่อนลมหายใจสั้นๆดังฮ่าก่อนจะพุ่งเข้าใส่เกลโดและเนื่องจากระดับความแข็งแกร่งของร่างเนื้อทะยานขึ้นมากกว่าเดิมหลายเท่าขีดจำกัดในสมองหรือ limiter ซึ่งทำหน้าที่ปกป้องร่างเนื้อเอาไว้ตลอดเวลาที่ผ่านมาจึงถูกปลดออกส่งผลให้พลังความสามารถรวมถึงความเร็วในการเคลื่อนไหวยกระดับจนเทียบกับก่อนหน้าไม่ติดเด็กหนุ่มอัดลมปราณใส่กำปั้นในอึดใจแล้วปล่อยหมัดตรงเขาลีดเข็นพลังจากปลายเท้าขึ้นมาผ่านจุดเถียนตันรวบรวมกระทั่งกลายเป็นก้อนพลังขนาดใหญ่ก่อนถ่ายเทลงในหมัดของตนหมัดทะลวงพายุหมุนหมัดตรงที่เปี่ยมด้วยพลังทำลายล้างอันเกิดจากการผสมผสานระหว่างทำลายอาวุธและกายาเล็กของจอมทำลายล้างตอนที่โล่ของเกลโดแหลกละเอียดในหมัดเดียวโชโงะถึงกับกระยิมยิ้มย่องว่าตนเป็นผู้ชนะแน่นอนโชโงะคิดว่าเฮ้อถ้าเราเอาจริงใครหน้าไหนจะฮะ
อะไรกันเนี่ย
พริบตาต่อมาเด็กหนุ่มก็เพิ่งสังเกตเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับตนอาการเจ็บแปลบแล่นขึ้นมาตามแขนขาก่อนจะแปลเปลี่ยนเป็นความเจ็บรวดร้าวรุนแรงลุมเล้าในชั่วเวลาเพียงอึดใจเฮ้ยนี่มันอะไรกันบัดซบเอ้ยออร่าสีเหลืองที่กำลังเกาะเลื้อยตามแขนขาของโชโงะคือ Chaos Eater กลืนกินความยุ่งเหยิงความสามารถของเกลโดนั่นเองเกลโดกลับมาเป็นฝ่ายโจมตีบ้างแล้ว
ระดับความแข็งแกร่งของร่างเหนือเจ้าใช่ย่อยจริงๆสังเกตจากการต่อสู้แค่ระยะเวลาสั้นๆข้าก็รู้แล้วแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ทนทานต่อการกัดกร่อนเท่าไหร่สินะ
เกลโดกล่าวกัดก่อนงั้นเหรอบัดซบเอามันออกไปนะไฟเอาออกไปเดี๋ยวนี้โชโงะอาละวาดกลิ้งไปมาบนพื้นด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัสขณะเดียวกันเกลโดก็มองเหยียดโชโงะด้วยความสังเวชพร้อมกับกระชับมีดคัชเชอร์ในมือของตน
ข้าจะช่วยให้เจ้าสบายเอง
เอ้ยเดี๋ยวรอก่อนโชโงะพยายามร้องขอความช่วยเหลือในสายตาของโชโงะเวลานี้ร่างของเกลโดซึ่งกำลังประชิดเข้ามาอย่างเชื่องช้าดูหน้าหวาดผวาไม่ต่างจากยักษ์กินคนยามลุกแสนเก่งกล้าแต่พอกลายเป็นฝ่ายลับโชโงะก็กลัวปวกเปียกเด็กหนุ่มเริ่มขยับถอยด้วยสภาพหน้าอดสูแบบฉบับเฉพาะของคนที่ไม่เคยเจอผู้เหนือกว่าโชโงะไม่รู้ว่าการทำเช่นนั้นมีแต่จะยิ่งเพิ่มความเจ็บปวดให้แก่ตนเพราะเขาไม่มีวิชาสำหรับปลด Chaos Eater ที่เกาะกินร่างเนื้ออยู่เวลานี้ออร่าสีเหลืองลุกลานกัดแทะโชโงะมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นจนแขนขาเริ่มเน่าเปื่อยแต่กระนั้นโชโงะก็ยังไม่ละความพยายามที่จะหนีให้ห่างจากเกลโดมากที่สุดเท่าที่จะมากได้
เกลโดเอ๋ยยังไม่จบอีกหรืออ้าวท่านฮาคุโรทางท่านจัดการเรียบร้อยแล้วสินะครับเนี่ยข้าเองก็กำลังจะปิดฉากเหมือนกัน
เกลโดหันไปตอบกลับผู้ที่ปรากฏตัวอย่างกระทันหันเช่นนั้นโชโงะมองเห็นฮาคุโรซึ่งควรจะกำลังดวลดาบอยู่กับเคียวยะเดินเข้ามายืนเคียงข้างเกลโดอีกภาพหนึ่งที่กระโจนเข้าสู่สายตาของเด็กหนุ่มก็คือบรรดาอัศวินที่ถูกโค่นลงในสนามรบบ
าดซบเคียวยะมัวทำอะไรของมันอยู่เนี่ย
ทันทีที่โชโงะหันไปตะคอกใส่ฮาคุโรเขาก็ได้รับคำตอบกลับมาเพียงสั้นๆเสมือนไม่ใช่เรื่องสลักสำคัญว่า
เจ้านั่นนะตายแล้ว
มิหนำซ้ำคู่ต่อสู้ยังโยนของบางอย่างเข้ามาทางโชโงะแบบไม่ใคร่ใส่ใจนักสิ่งนั้นเปรียบได้กับหลักฐานยืนยันคำพูดของฮาคุโรเพราะมันคือศีรษะของเคียวยะคนที่ตนเพิ่งเอ่ยถามถึง
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
โชโงะแตกตื่นตกใจ เขาได้วิ่งหนีไม่คิดชีวิตไม่แม้แต่จะสนใจอาการเจ็บปวดที่แขนและขาของตนด้วยซ้ำความหวาดกลัวจากก้นบึ้งของหัวใจเออล้นขึ้นมาหวาดกลัวว่าตนอาจจะต้องพบกับชะตากรรมเดียวกับเคียวยะในใจพลางคิดว่าเวรตาไลเอ๋ยบัดซบที่สุดทำไมฉันต้องมาเจอกับเรื่องพันนี้ด้วยความเจ็บปวดอันรุนแรงความหวาดกลัวและความตื่นตระหนกบัดซบแบบนี้มีหวังถูกฆ่าแน่เด็กหนุ่มใช้สมองอย่างหนักเพื่อเค้นหาหนทางเอาตัวรอดจากสถานการณ์ตรงหน้าและแล้วความคิดหนึ่งก็แวบขึ้นมาโชโงะเพิ่งจะนึกขึ้นได้ว่าในกระโจมที่เห็นตรงหน้ายังมีชาวต่างโลกอยู่อีกหนึ่งคนว่าแล้วโชโงะก็วิ่งสุดแรงเกิดราวกับกลัวว่าแสงนำทางจากความคิดนั้นจะเลือนหายไปแล้วก็จบตอนที่สามสิบห้าของนิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วหากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย